ครับคิวที่หนึ่งครับเชิญได้เลยนะครับผ่านต้องออกมาด้วยนะครับ ย้ำนะครับแถวหน้าสุดไม่ถ่ายรูปแล้วนะครับ ย้ำนะครับอันนี้เฉพาะคิวพักอย่างเดียวนะครับ
ไม่ต้องเข็มขัดสิบอัน น้ำสอง
ที่ได้รับของน้องไปในห้องเลยนะครับ ย้ำนะครับใครที่มีใบเสร็จจะต้องรับใบช้าแล้วนะครับ
จ้ะ ไม่แต่ลุงมันกดไง ยังไม่ได้ถ่าย เพิ่งไปยกมา ยังไม่ได้ถ่ายเลยใจเย็น ใจเย็นที่จะรู้เลย
หนึ่งครับ
อันนั้นเมม
ผมบอกก่อนนะครับเซตนี้ไม่ได้มานะครับ ไปทำทำความที่เหลือ
ฮะ
อ่ะ ย้ำนะครับไม่ใช่เซตนี้นะครับผมขอเบื้องต้นสามสิบคน ไปเลยครับไปเลยครับเลย สามสี่ สามสิบคนนะครับเบื้องต้น อ่ะไปทำรูปหล่นไว้นะครับมาด้วย มีคนที่อยากต้องเพิ่มไหมครับ อ่ะ
เอ๋เหรอไอ้เหี้ยกูว่าอะไร เทียบผมนึกว่าพี่มาแนวใหม่
คนเพราะรอบนี้จำกัด นะครับรอบนี้จำกัด รอบนี้ ผมขอเบื้องต้นสามสิบคน
ฮะ ที่กล้อง
เดี๋ยวยืนรอไว้ก่อนเผื่อถ้าทันเวลาผมจะเปิดเพิ่มให้ยืนรอไว้ก่อน เวลามันจำกัดนะครับให้โอกาสกัน เออ
ไอ้ไซมันหลอกเด็ก ใช่ปะ เข้าทางไอ้ที่เขาเรียกว่าเข้าทาง
หนึ่งสองสาม ยืนรอก่อนนะครับ นะครับน้องๆจะไปพักสักครู่หนึ่งนะ
ฮะ
เรียบร้อยนะครับสำหรับจุดก็เดี๋ยวรอบต่อไปนะครับสำหรับ เก้า เราจะกลับไปพักก่อน